กลับสบายดีพี่น้องฟองป๋ายเบิร์ตจุคุณสุคนก็ห่อฤดูกาลแล้วเนาะฤะดูกาลนาแล้งตอนนี้ก็อยู่นาแล,ล้งมาหาเลาะเบิ้งให้เบิ้งหนาก่อนแล้วก็ฉีพก้อนทำหนาเนาะแดงดอกไม้พี่น้องแดงดอกไม้ไผ่แต่บ่ามันคือน้อยแท้พี่น้องน,นี่น้อยหนึ่งอากยาม ได้เอาบาแนแหนงลงมาเลยเอเอฝันจิถือหอบปีงกินเนาะในน้อยจังแซบแนีงใหญ่บูมี่บุญเนาะแนใหญ่ออเอา้าเอ้าตัวนั้หินเหีวเลยเดี๋ยวเราไปเอาขัางมา năm cả, cả lăng lắm đó, à, đừng thay, ui, mèo mèn nói mà, thượng mình sẽ đây luôn bỏ มันจะโค้แล้วมันแทงนี่ฮัโอ้ยมีมีไปทาแบบู้เดี๋ยวน่ะนี่พี่น้องตัวนี้กระแม่นี่มากับตัวหนี่งน้องงม้า อย่ม่นะ่าย่าอึดในกั๊กนหะน้านะเขาเริ่มมดอันนี่ยมาซ้อมทั้งคุณก็เป็นยายเนาะเพิ่นเพิ่นก็มหาหนานมไม้กักนนะนะั่นแหละกือบต้นั้นก็สีเป็นแหนงแล้วพยาน,น,นะป่านเป็นไปเสียบแต่เอาได้ ตัวเองก็เป็นเทินานะฮะเนาะเทินาบนห้องเอาท์เทาปีกไอ้นี่นี่ก็น,น้ำกำลองบกหอ,นะอดยามเนาะหอดยามเฮ็ดหนาแล้วเดี๋ยวสินหนำไปหาน้องน,อน,น,อน้องวิภาพูพ้โหเทินานะพี่น้องมีตัวนับกิแก้วนี่ทางบ้านพี่น้องเอิญเนาะเลยเห็นหูหอยเนาะหูบักใหญ่นะโอ้สามเนาะ sam sam xăm tổ bò ôi hơi chụp hơi để mà không, chụp con hình phở mất này có hồ sốt rủ khắc khắc với nó ơi này à. tìm mây tìm mỡ มอีกตัวนี้เนี่ตัวนี้สิเป็นหอยงมเนาะหอยสิบพ้โคหอยอยู่ยังไม่ทันได้หอดหอดปนโค mình sẽ cái hôn nhỏ nó cái lê ao chơi bị sụp lì lè anh đi nhịp chị em mới chụp hô vậy nọ chỗ hoa lạc ào kìm sợ tụt sợ tắm kìm ai lại à lôi hm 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 กระแม่นนา่าเด้อนี่เราไปเราหาไอ้เนงเนูบ้านนาีนน่นน เงน้อยเะาอย่างนี้อึดอึดเราไม่ทงเลยไม่ธรรมชาสตาิ์เราเนี่ยอึดนี่คือเราไม่ปุอ๊อ่์ดูวัตวนี้เนี่ยอาทิตย์นี้กับไม่ได้ไปไฮเคิอ์กนะเพราะว่าขาอุระติดภารกิจนะโอ้ยขาไม้ tu nanti siap dah lebo. Masih dah kita tepat ai nak. จำหนอวันหนึ่งอ่ะอีีอ่ะหนอแล้วปุ๊อืมพี่น้องมันอีแล้วสองแมงน้อยสองจะเหมือนละปวดแสบ เ,เคยบอกมีผอ,อ,อ,นะอ่และเล่เจ้าเล่นะนี่วันป่าพี่น้องกำลังกำลังเป็นแดงเลยตอนนี้แกแม่นี่ตัวเถิงเนาะเพาสิกินตัวเถิงมันลุกละโอ้โตกละ แล้วตอนนี้ปาลเป็นแรงเงี้โอ้น้องสาวของจะมาเก็บอยอดมะมัยก่อนอ้หเขียดกับเขียวเป็นหันเห็นเหรอเนาะอึ๊บวาถั่วแหนงตัวพผูกกะยามานัานเนาะคันเอาสูงโอ้โหว้าถั่วแหนงพวก แล้วนี่ก็ลายแนงอยู่เนาะขยามันเอาไว้อู้ตะปูตัวนะ่ะเอาก่อนอู้ป่าวะสีเอาหิ้งใจจักหน่อยเนาะอู้ตะปูดอยู่ในไหนตัวนะ่ะเฮ้ยอู้วตัวนี้นอ้อมันนี่นี่นี่นเราพุ่นนี่ไปดองนี่ เยอตัวเลยหากินมานเลยเขางมเลยก็ได้บ่สองน่อยตัวไม่ได้หันเอาไหม้บ่ได้เห็นดีบ่เดี๋ยวออกไปส่งก็นเนาะนี่ยเดี๋ยวว่ง้องสาวคนหมาแล้วแยกทางกัน

พี่เข้ามาพี่ใีกเออเข้าไปข้างนี่ช่อ,องนอ่องช่องแหนง่งตะปุดกระกะไซน้องสาวก่อนนะเห็นดีบ่เด้กนี้อืออันหนึ่งเด็ Ôi, nó mới cà chèo, cà chèo, cà chèo Xùm Ủa Thế có phải ngùm hai Bé không ngùm hồi bà hôm hai bà hồi Họ cơm cũng không đi đây đó, khẳng đi ngùm cậy nữa Thế là thôi đó Sao đây đi cầm đi đây bà này hành nè Hành đi đây nữa nào khẳng đi rồi ไม่ได้กระปะาสุดหน้ามาหาไหม,มไดิฉันใช่หรือู่บ่ตอนนี้ก็เสียไว้มาหาใบสุดหน้าเจ็ดแล้วรูปสุดหน้าแลกับนาา้อยดีงมีคน่นี้มาหาก่อนโอ้โหเขาก็มาหาอยู่ๆๆปๆคือก็พามา,ามเลยใบแป้นกินข้าวต่วนตัวเห็น,น,น,นีไ <laughs> มห,หมเปล่ามาหาบ่เด้อ น้องน้องคนหลักทรัพย์แล้วนักศัพท์ข่อยนี่เดี๋เาเภาวว้ยยายตะปูดมันเนาะหยามนี้มีน่องมีตะปูก็เลิศเลยพี่น้องเอ้ยเลิศเลิศแหละเล็กหมาเนี่ยน้งนองมันอ้าวมันสอดเกลียวพี่เนาะหอดน,นี่กรถึงนเดาเ,เขา้า ดวยจ้าหมดแล้วจ้าเราก็ตาเอ้ยเนาะขอบเจอด้อขอบเจอด้วยมึงดูไม่ได้ทรับมันตายหลบหน้ามาหลบหน้าบอมึงดูนะพักแว่นก็ได้หน่อไม้ก็เต็มพี่น้องเอ้ยมาเด้อแกงหน่อไม้ พี่น้องเห็นอีแล้วน้องก็เห็นอีแล้วมึงดูนะตาดีคือจะตายน่ะโอ้โอ้ขอบเจอด้วย,ออวยอกอ,ยอเผือกอหมันเลยเวฟขอน้องแต่คอยเอาเนาะมูก,กัดหลือมหนกละ ก่อนนี้นันก็ลปีนั้นมักออกอคอนมูมักเป็นน็อปลายแลวก็หนันอ้อนันป่งนอก็แคมอะไนะมันเยอะนอไรน้ำมันแห้งดี่เอแต่นี่เห็นัเอาดตงงามมืนนะอืมอ้วถึงเกอฮักอ่เดี๋ยวนี้ได้หาแล้ อย่างแล้วยังไม่ได้หาได้เงินถึงนี่นะเขาบอลภาสาทะเลาะละาพูดมันแสงละอ้ยพูดเบิรงมัไม่ได้เป็นโฮซัเจ้าว่าแถวโนอนเป็นเนาะอาแล้วมีเอากับไว้ส้าหน้าเลย

โอ้ทำลายก่อนจึงซับนี่เือมือโป้คนจัดการเนาะ แล้วนะเฮ้ยื่บอกว่ามันจะเล่นจะเล่นวะนี่สูซองอันพร้อมๆกันนะเบืเเออบเ้องนี้เออเอฟสี่เบิ้งนี้นี่ลไมาหยำนี่พี่น้องอึดแต่เธอหรือว่าอ้าถือหน้าผาเพิ่อนนี่พอแก่งแล้วพอแ,แรงแล้วอ๋อพักตาเดี๋ยวรหไปอีกตรงน,นั้นจะเอาอ,อีกเนาะ พี่น้องนอนไหมนี่นะนอหนึ่งหนอสองนอนสามหรือาจจะมีนอสี่นอนสี่นะนะนอสี่ก็มีป้อขั่งรียังนีนองกับมิยูเนาะนองกับไปแล้วให้ซับเองให้ซับมือเดียวเนาะ หนุ่มพร้อมแม่งพร้อมอ๋อเนี่ยมาแต่ไก่ดำคลื่อวอยู่วายนี่นถั่วขับปัญญ์ยังอีกเอาทงเสื้อก่อนกระตากบีชื้ยมันหกแห็งทั้ นั่นนอนนึ่งอนี้พี่น้องนะโอ้ยขักขนาดตัวนี้หยาบพี่น้องเอ้ยมันจะเจีาเนาะ